少女たちの証明。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ <coughs> ก็อยู่กับเกม Senran kagura นะครับ หรือถ้าแปลง่ายๆคือนินจานมนั่นเองนะฮะในเกมนี้ก็จะเต็มไปด้วย service ด้วยกันนะครับ คลิปนี้ ผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรไม่ บอกในการรับชมนะ เพราะว่าเกมนี้จะเน้น service ก็คือเน้นโชว์สรีระร่างกายของผู้หญิงล้วนๆเลยนะฮะ โอเคครับผมก็ได้เล่นไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ผมว่าผมขอเริ่มใหม่ดีกว่า
始まり。
นี่ครับไฟล์แรกนะฮะผมเอาเลื่อนไปไฟล์2แล้วกัน
学校を選択してくださいませんか？
ส่วนนี้คือให้เลือกสังกัดโรงเรียนนะฮะก็จะมีโรงเรียนฮันโซ Academy เกเซน Academy เกนเซน Academy แล้วก็ ริมิโจ Academy นะฮะ ก็ไปง่ายๆคืออันนี้ โรงเรียนจิ้งจอกนะฮะเป็นรูปตาสัญลักษณ์จิ้งจอกแล้วก็โรงเรียน แมงมุมนะฮะแล้วก็โรงเรียนอสรพิษหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้หลักๆเรื่องแอนิเมชันก็จะเป็น เรื่องโรงเรียนของฮันโซนะฮะที่จะมีนินจาสาวที่ชื่อว่าอาสุกะนะครับ ส่วนนี้ไอ้สาวโรงเรียนนี้ก็จะต้องมาประลองยุทธกันนะในการใช้ศาสตร์นินจาต่อสู้นะครับ ผมขอเลือกโรงเรียนฮันโซ Academy นะครับ
国立半蔵学院。
ชิโนบิเกิร์ลโคสฮันโซ Academy มาแล้วจ้า ตอนนี้เราจะมาอยู่ในที่ห้องนินจา room นะฮะ ก็จะเป็นพวกห้องต่างๆให้เราไปสำรวจนะฮะ หรือว่ากดไปที่เมนูก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นเมนูต่างๆ มีพวกภารกิจ แล้วก็ห้องแต่งตัว ห้องสมุด ร้านค้า character การบันทึกแล้วการตั้งค่า หรือว่าสามารถเปลี่ยนโรงเรียนได้นะครับ เราสามารถเดินไปคุยกับ character นั้นๆนะ เพื่อเป็นการบอกตำแหน่งหรือข้อมูลสำคัญให้กับเรานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องนี้แล้วนะฮะ
どれにしよっかな。
กด RB นะฮะเพื่อเป็นการเลือก มีการตั้งค่าระบบแล้วก็เปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะฮะ ส่วนผมลองเข้าไปที่ร้านค้าดูดีกว่า
決めちゃいました。
รู้สึกว่าแหลกมาก ส่วนร้านค้านี้ก็สามารถซื้อไอเทมในการใช้ไปในการทำภารกิจต่างๆนะครับ
今日は何にするん？
ไอเทมมาแล้วโคตรแหลกเลย เงินเซ็นตอนนี้เรายังไม่มีแต่เราขอดูของก่อนแล้วกันนะไอเทม
何でも買うてってや。
อันนี้ก็เป็นพวกชุดยูนิฟอร์มนะฮะ โอ้ ชิโนบิ มีให้เลือกสีด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยโคตรสวิตอ่ะก็คือชุดว่ายน้ำนะฮะ สำหรับตัวละครหญิงทั้งหมดนะครับและสำหรับในเกมนี้ก็จะมีพวกผู้หญิงทั้งหมดเลยนะฮะที่ต่อสู้นะจะไม่มีตัวละครชายมาขัดขวางแต่อย่างใดเลยนะฮะอันนี้ก็ของจุกจิกเล็กน้อยที่เราสามารถซื้อหูกระต่ายหูแมวเอาไปใส่ในตัวละครนั้นได้นะแล้วก็ไปในทำภารกิจแล้วก็สามารถ ซื้อได้นะฮะแล้วก็พวกเองอะไรทำนองนี้นะฮะ เงินไม่มีผมยังซื้อไม่ได้และนี่คืออะไรวะ นี่เจอรี่ลอตเตอรี่นะฮะ <coughs> ไม่คืออะไรก็ไม่รู้
ぎょうさん使えばこらお金足りひんで。
ต้องการ100 เซนเพื่อที่จะเล่นลอตเตอรี่หรือทายหวยนั่นเอง โอเคตอนนี้ผมยังไม่มีนะฮะ
新商品入荷したらお知らせするわ。
<coughs> โอเคครับ เราจะมาเล่นในโหมด mission กันนะฮะ ก็จะมีให้เลือกว่าจะเล่นโหมดไหนนะครับก็ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องโหมดหลักสักเท่าไหร่ ก็จะมีผู้บทฝึกแล้วนะแต่ผมไปลองเล่นบทฝึกมาแล้วนะครับ
半蔵学院の物語を楽しみましょう。
อันนี้คือเป็นเนื้อเรื่องของเกมแล้วนะฮะ Basic Trainer ก่อน
多分大丈夫。
いってらっしゃいませ。
โอ้โห service จริงๆว่ะ
それでは本日の修行を始める。
ก็ถึงเวลาฝึกแล้วนะวันนี้
はい、キリア先生、よろしくお願いします。
ฮะ อาจารย์คิริยะฉัน จะทำให้ดีที่สุด อิบาริ
アスカちゃん、今日も元気いっぱいだね。
วันนี้เธอดูมีพลัง พยายามจริงๆนะ
いっしっしっし。
そりゃあ朝からあんだけプルンプルンさせてれば
แน่นอน รอนที่พลังการจะเปลี่ยน
元気も出るさ。
ちょっとカツネ、何の話？
あたいは見ちまったのさ。アスカが下着姿で。
あら、
จะแตะ
乾布摩擦ですか？アスカさん、古風な健康法を知っているのですね。
子供の頃、じっちゃんに教わったんだ。乾布摩擦をすると。も
อยากแพ้เลย
いやー、いい。
う、カツネったら。ほー、乾布摩擦。
おう。ただし、ちゃんと窓を開け。それより、もっと。
แล้วก็ยากิวก็มานะฮะ
カツラギ、お前も命知らずだな。
ちょっと待って、野球。
ตัวละครแรปเตอร์มันจะมีสาวหื่นสาวน่ารักสาวโหดอยู่ด้วยนะฮะปะปนกันไป
刀を抜くやつがあるか。
ありとあらゆるものから
แล้วสาวปกตินะฮะ
ひばりを守る。
ในการ์ตูนญี่ปุ่นทุกๆเรื่องก็ต้องมีอย่างนี้นะฮะ
ほんと、ラブラブ。
ラブラブ。
さて、
อ๋อได้แล้ว
おしゃべりはそこまでだ。本日はレク人形を
基礎訓練ですか？
お前たちがいかに成長しようとも、基礎をおろそ忍びの世界で生き抜き。
โอเค เราเล่นเป็นตัวอสึกะนะฮะให้ไปบทฝึก เป็นไปฝึกเป็นภารกิจฝึกพื้นฐานนะฮะ อันนี้ก็ฝึกพื้นฐานกันไปเดี๋ยวเราก็พยายามไปให้ได้นะ
舞い忍びます。
อสึกะ
任務開始。
โอ้โหอืดมากครับอืดมาก ก็การโจมตีก็จะมีพวกการโจมตีเบาและการโจมตีหนักนะฮะ สักครู่นะฮะ
休憩おしまい。
ยังเล่นได้อยู่ กดมูเพื่อเป็นการแดชนะฮะ
200連戦突破。
ในภารกิจนี้นะครับก็คือกำจัดศัตรูให้หมดนะฮะศัตรูพวกนี้ก็จะมาเรื่อยๆนะก็จะเป็นหุ่นไม้สำหรับฝึกซ้อม
300連戦突破。
โอเคเข้มมาก
よし。
25 HP Recover นะฮะ โอ้แหลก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  เราสามารถกดตัว Y charge นะฮะเพื่อเป็นการโจมตีหนัก และที่สำคัญขาดไม่ได้นะคือการแปลงร่างนะฮะกด L1 เพื่อเป็นการใช้
忍び転身。
โอ้โห ใช้คัมภีร์แปลงร่างนะครับ ดูนะครับแบบ service กระจังนะฮะ ยอดนะนี่คือแปลงเขาเรียกว่าอะไรแปลงกายแปลงร่างของตัวอสุกะนะฮะซึ่งในการแปลงร่างมันก็จะเพิ่มการพลังการโจมตีมากขึ้นนะฮะ อันนี้ผมขอเล่นเป็นรีวิวแล้วกันเนาะ โอ้ยละ
逃がさない。100連戦突破。
เราก็จะมีท่าเป็นตายอยู่2ท่านะครับวิธีใช้นั่นก็คือกด L1 แล้วกด X แล้วกด LB แล้วกด X กด Y นะครับพร้อมกันนะฮะ โอเค ผมจะลองใช้ดู
秘伝忍法。
วิชานินจาลับ อย่างนี้นะฮะ
とっておき。逃がさない。200連戦突破。
แล้วก็ท่าที่สองนะฮะ วิชานินจาลับ ฮันโซ เฮ้ยบ้าไอ้แค่ระเบิด จากที่ของเธอนะฮะ คอมโบง่ายๆคอมโบคล้ายๆเดวิลเมคายนะฮะ แล้วก็เก็บเลเวลด้วย
これで決まり。とっておき。とっておき。いただき。
แล้วก็ชาวนี้ก็จะเป็นดาดฟ้าโรงเรียนนะเนี่ย โอเคนี่ คือ สำเร็จแล้วไปด้วยภารกิจแรก คือจริงๆ
よし、ヤッホー V。よし、デク人形を全部。
うん、アスカ、
เยี่ยมมาก
見事だ。
キリア先生、これからも。
ああ、その。
あたいもそのつもりだ。
はい、よろしくお願い。
よし、任せておきな。手取り足取りもみも。
やはりその首。
あ、柳生、じゃ。
俺は冗談の通じない。
イカルが助け。
はあ。
そんな。
柳生ちゃん、修行。
何？それはつまり、放課後
まあ、そういうことかな。
ก็ธรรมดาหญิงสาวทั่วๆไปนะฮะ
葛城、俺が遊びたい相手は。
ああ、二人ともちょっと待ちなさい。ああ。
はあ、助か、しかし、この2本の腕が。
はあ。
でも私、みんなのこと大好きだよ。カツ姉もイカルガさんもひば、だから、みんな、
<laughs> ええ。
はい。
ถุงน่องโอ้ย แล้วก็วัดระดับแรงนะฮะคล้ายๆนารูโตะนะฮะในส่วน
嘘、やったー。
แรง A นะฮะ ได้เซน ได้เงินได้เซนได้ EP ได้ครับประสบการณ์ต่างๆนานานะคล้ายๆเกมเก็บเวลทั่วไปนะฮะ เสื้อกระพือจริง level up ไปถึงเลเวล4 5โอ้โห
たくましいなあ、私。ひらめきました。
ก็ได้เรียนท่าเทคนิคใหม่ๆนะครับ แล้วก็ชุดยูนิฟอร์มผ้าพันคอกระโปรงของเธออะไรเงี้ยเราสามารถไปปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ชุด บิกินี่อะไรก็ได้นะ เอาไปเล่นได้นะครับ แล้วก็เพลงเปิดในห้องนินจานะครับ เราจะมาดูแนะนำส่วนห้องที่เหลือกันนะฮะ อันนี้คือห้องแต่งตัวนะฮะ ก็จะบอกให้กด LB เพื่อเป็นการหมุนตัวละครนะฮะ ให้กด X เป็นการเลือกเป็น full screen mode นะฮะเพื่อจะเห็นชุดต่างๆครับ
汗かいたので着替えましょう。
อันนี้เพิ่งได้จากที่ปลดล็อกภารกิจมานะฮะ อันนี้ชุดหลักเลยเราสามารถใส่บิกินี่ได้นะฮะ เอาไปแล้ว เอาไปใส่เลยนะฮะ แล้วอ๋อ อันนี้คือใส่ อะไรวะ เดี๋ยว อ๋อ ใส่แล้วก็ทรงผม โอเคฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ กดไม่ได้ โอเค ออกมา อันนี้คือห้องแต่งตัวนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็ห้องสมุด อันนี้มันจะคือ อันนี้ก็เป็นพวกห้องแบบสะสมพวกไอ้คลิปวิดีโอ ของตัวเกมนี้นะฮะ แล้วก็พวกเพลงเสียงตัวละครแล้วก็แต้ม EXP ต่างๆนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้นะฮะ
見たり聞いたり、私たちのワクワクする、うまくしゃべれる、私たちの記録、うまくしゃべる、ワクワクするよね。
เลือกเป็นกดเลขต่างๆได้นะครับ ตอนนี้เงินเซ็นเรามีเท่าไหร่
どれにしよっかな。
อันนี้คือเมนูลัดนะฮะ เราสามารถกดเลือกที่นี้ได้เพื่อไม่ต้องเดินไปที่ห้องต่างๆนะครับ เราสามารถเปลี่ยน character ด้วยนะครับ
決めちゃいますか。
เราสามารถเปลี่ยน character ด้วยนะครับ ก็จะมีอันนี้คือ แล้วก็ท่าต่างๆของตัวละครนั้นๆนะฮะ
交代です。
ขอเลือกเป็นยางยูแล้ว
柳生ちゃん。
ยางยู
俺か。
ฉันเหรอ <laughs> นี่นะฮะ ส่วนอันนี้คือชิโนบิโดโจนะในการปะทะโรงเรียนระหว่างโรงเรียนนะฮะ เป็นศึก อะไรอย่างเงี้ยนะศึกเกียรติยศของนินจาหญิงนะฮะ ก็จะมีระบบใน Battle Order Roll แล้วก็ Battle Tip นะฮะ
いざ
เอาไปเป็น Battle แล้วกันนะผมเลือกบทเดิมนะฮะ
乱戦の戦場へ。
ก็จะมีพวก Challenge ต่างๆ ให้เราได้เล่นกันนะครับ
戦場への参加を望むか。
Challenge นะฮะ เราสามารถเล่นเป็น tag team ได้นะฮะ
参加したい戦の条件を設定するのだ。
ก็มีโหมดให้เลือกกันนะฮะ ก็สามารถไปเล่นกันได้เลยนะฮะ อีกโหมดหนึ่งคือ Honor Roll นะฮะ ก็จะเป็น โหมด เก็บสะสมแต้ม BP นะฮะ แต่มันก็ อ๋อ โอ้โห ปีวัดแต้มด้วย อันนี้แบบเล่นพวกแรงได้นะฮะ แล้วก็ Better Tip
修羅への一歩は基礎から。
อันนี้คือน่าจะเป็นโหมดออนไลน์นะฮะ คุณผู้ชมก็สามารถ เสิร์ชห้องแล้วก็มาร่วมเล่นกันด้วยกันได้นะครับ แต่ผมขอเลิกท่านี้กันแล้วกันนะ อันนี้คือโหมดโดโจนะฮะ
任務開始。
チャーシューか。私のお尻ってそんなにムチムチしてるかな。
あら、どうしたの？
อันนี้เป็นโหมดสำหรับต่อสู้ตัวละครนะฮะ
自分のお尻そんなに揉んじゃって。
なんでもない
โดยเฉพาะ
です。
แล้วก็จะเป็นโหมดสำคัญอย่าง
ちょっと最近お肉がついてきたかな
จะเป็นโหมดควรแปลว่าโหมดพีคที่สุดนะครับ เพราะในการต่อสู้มันจะสามารถรวยได้นะครับ ก็ติดตามชมกันนะฮะ
できました。
โอเคน่าจะเป็นกลุ่มอื่นนะฮะ หรือว่าเราจะมาต่อสู้ในโรงเรียนกันแน่ นะครับ โอเคคอมโบได้คล่องแคล่วนะฮะ กดโอเพื่อเป็นการแดชกดโอค้างเพื่อเป็นการวิ่งนะฮะ หรือว่าเราจะต้องปรับศัตรูให้หมดนั่นแหละยังเหลืออยู่ นะครับ นี่เลย นี่เลย มาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆ เราพยายามคอมโบอยู่บนกลางอากาศนะเพื่อไม่ให้พวกมันโดนโจมตีเรา โอเคผมเปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนร่างนะฮะเอาได้อย่างนี้แล้วกันเพิ่งเป็นเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะเป็น โอ้ย โอเคพวกผมเรียบร้อยแล้ว อันนี้อยู่ในหมวด A ที่2นะฮะ แต่หลักที่ก็ขออภัยด้วยนะฮะ เข้ามาเข้ามา โติด slow ติด slow ติด slow เออนี่แหละฮ่า โอ้มันมากนี่แหละ โอ้หลัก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 
はるか、
แล้วก็บอสก็ได้โผล่ออกมานะฮะอันนี้ใคร
舞上手ちゃん。
เป็นหุ่นยนต์ชื่อว่าฮารุกะนะฮะมาจากน่าจะเป็นมาจากโรงเรียนอื่นนะฮะ โอเคเราต้องหลบก่อน
じっちゃんが新しい太巻きを作ろうとしてるんだけど、何かいい具材の案あります？
そうね。そういうことなら、だし汁昆布なんてどう？
เราต้องเรียนไปที่บอสนะฮะ
噛んで刺激を与えるほどどんどん味が出てくるの。
あ、うん、いいかも。早速参考にするね。ありがとう、はるかちゃん。
いいのよ。そんなことより。
ฮารุกะเป็นนินจาสายวิทย์นะฮะนะฮะวิทย์มาแล้วเสื้อขาด
激しいのね。うん、せかしちゃダメ。いや、ダメよ。
สองพอ
いいのよ。
รูปพ่อผมจะโดนแบนไหมเนี่ยโอ้ย
そんなことより、この薬、
เสียวแล้วกัน
飲んでみてくれるかしら。
え、なんだかすごい匂い。
せっかく教えてあげたのに、言うことが聞けないの？
เราสามารถคอมโบต่อเนื่องได้นะไม่ใช่ศัตรูมันพี่
ほら、さあ飲みなさい。
やるね。
ね。ほら。
甘いよ。
じっとしてなさい。
甘いよ。
もう、激しいだから。
พวกคุณล็อกก็ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยแต่ท่านมาเถอะ
ちょっと。
行くわよ。
นี่ได้เวลาเปลี่ยนร่างแล้วนะฮะ
忍び、転身。
จืด นินจาสายเทคโนโลยีนี่เนี่ย <laughs> ว้าว และชุดมันก็ไม่ได้เสริมเกราะอะไรความแข็งแกร่งเลยนะฮะเราเปลี่ยนร่างนะครับ
忍び転身。
ถ้าเกิดคุณเบื่อคุณสามารถกด A ไปได้เลยนะครับข้ามในการเปลี่ยนร่างของนินจาสาวแต่ละคนนะครับ นี่คือชุดประจำการของอาสุกะและจ้า แปลงร่างครั้งที่สองจ้าชิงอาชู ซากุระบานโบย
残念。やってくれるじゃない。
เอ๊ท่าพิเศษแล้วก็ใช้ท่าเสริมวิชานินจาลับอ๋อชุดขาดพอดี
いや、上手なのね。
ชุดที่เปลี่ยนมาขาด
ああ、たまんない。
โอ้
技あり。
อัพฟอนสเลดยูฮูชิง
やってくれるじゃない。
ขาดต่อ
ああ、どうするつもり？
เดี๋ยวถ้ากางเกงในแล้วนะ
技あり。
残念。
やるね。
残念。最高の気分。
おっ
恋はね、
と、甘いよ。
なぶしてあげる。
แล้วก็ใช้ท่าที่สอง
激しいのね。そりゃ、
รอบนะฮะไม่เป็นไรแก้ได้
攻められるのはどう？
ตายแล้วเหรอ ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
あの液体すごい匂いだったな。何なんだろう。
นี่ก็เป็นบทอันที่สองนะครับแบบ บทในการประลองตัวละครต่างๆภายในการ์ตูนเรื่องนี้นะในเซนรันนะครับ ก็จะเป็นผลลัพธ์แล้วก็แรงที่ได้ต่อสู้จากตัวละครอื่นๆนะฮะ แล้วก็จะได้เงิน จากในด่านนั้นๆนะครับ แรงดีโอ้โหหวยแตกนี่กูเล่นหวยแตกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยโอ้ไม่
なんか調子悪いな。
โอเคครับก็
少女たちの証明。
จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะสำหรับเกม Senran kagura นะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจเกมนี้ก็ไปหาซื้อได้ที่ทาง Steam นะฮะ ราคาก็ประมาณอยู่ใน 500-600 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ service นะสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะครับโอเคครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้นะสำหรับการรีวิวเกม Senran kagura นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคครับก็เล่นต่อไม่ไหวแล้วนะเพราะว่ามันรู้สึกอืดนะฮะ เล่นไม่ค่อยรวดเร็วนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย